เอาอุ้มหน่อย
ดาวครับ
อุ้มหน่อยไม่ยอมอีก
ดาวครับ ดาวครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ไอ้ยะ
จ้า
ดาวครับ
อ๋อ ต้องฝากเอาเนาะ
หมูหมูหมู ไอ้ยะ <laughs> ดาว สวัสดีสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน โอ้กันขอกสูงกว่าเก่าตัวนี้ สวัสดีครับ ปุ๊บปุ๊บ <laughs> สวัสดีครับ ซื้ออ้อยให้ไหม ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สงสัยจะดื้อหน้าดู
ไม่ดื้อผมไม่ดื้อผมไม่ดื้อ
ไม่ดื้ออะไรล่ามโซ่ไปขนาดนั้น
ไม่เขาก็ไอ้นี่นะ มันยังเล็กอยู่ ไม่ได้ดื้อซะหน่อยเออนี่แม่มันแม่แป้งแม่แป้งอุ้ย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 จะแย่งโทรศัพท์
แม่มันเหรอเนี่ย
<laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้
อุ้ยน่ากลัว
อู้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 เห็นยังนั่น เห็นยังนั่น
น่ากลัวไหม
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ ฮัลโหล อืม ดาวดาว อะไรนะ มันเล่น
ไหนว่าไม่กลัว
สวัสดีครับ เอ้ย
ขยับมาทางนี้ไม่ถ่ายรูปให้เลย นี่เนี่ย ให้อาหารลูกช้างไหมเอาไหม เดี๋ยวลูกช้างไม่เห็น ขยับไปพอใจ มันมันไม่ทำอะไรหรอกลูก
อืม
ขยับไป ขยับไปไม่ถ่ายรูปให้หันหน้ามาหาแม่ กัน คู่ แก ใจ
สวัสดีค่ะ
เอาพอใจมายืนให้ ค่ะ ปวด ดูช้างมันเต้น ทำท่าดุกดิกกับช้าง เออเออทำท่าดุกดิกเหมือนช้างเร็วๆไปช้างเล่นดุกดิกเร็วพาช้างเล่นดุกดิก
หนึ่งดาวหมุน
เร็วพาช้างเล่นดุกดิก แกหันมา เร็วๆช้างเล่นดุกดิกแล้วดุกดิกแล้ว
ดาวครับดาวครับ จุ๊บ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 มือเราจุ๊บจุ๊บมือ <laughs>
อยากมาทางนี้ตามน้อง หรือว่าไม่ทำอะไรหรอก
ขอมือหน่อยจุ๊บจุ๊บอ่า
เร็ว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  แกง แกงดิกดิกดุกดิกดุกดิกเร็วเร็ว ให้อาหารช้างไหม
ฮ่า ฮ่าทำอะไรอ่ะดาวทำอะไรอ่ะ อ่า
แล้วเขาไม่ให้มันออกมาไง
ฮะ ดาวมงคล
มันไม่ออกมาหรอกเขาล่ามโซ่ไว้แล้ว อ่ะดุกดิกอ่ะดุกดิกเหมือนช้างเนี่ยดุกดิกทำหัวเหมือนช้างเร็วๆแกง
จุ๊บมือหน่อยจุ๊บมือหน่อย <laughs>
ทำหัวดุกดิกเหมือนช้าง ป้อนป้อนอาหารช้างไหมเอาไหม
ปีอะไรเนี่ย เปียกแล้ว บ่เลนขี่ไปเขาสาดเอากับพ่อ
ช้างมันกินกล้วยเหรอ
ฮะ
กินนี่ไม่ได้เหรอ
กินได้กินได้ ทำไมไม่เอาสามมัดอ่ะ
สามารถเท่าไหร่
สามมัดห้าสิบ
ไม่รู้ เขาไม่ได้บอก
เอาสามมัด <laughs> จ่ายยังไม่จ่ายยัง
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้อีก
เท่าไหร่แท้ไม่ลูกกินบอก
ก็ให้ให้ด้วยให้ตัวเล็กด้วยให้ตัวเล็กด้วย
เอาตัวเล็ก
ให้ดาวให้ดาวให้ดาวเดินเข้ามาใกล้เลยเดินเข้ามาใกล้ๆเลย
แบงค์ถือให้น้องหน่อยพี่แบงค์
ให้ดาวให้ดาว
มันก็เอาแต่ตัวใหญ่อ่ะ
<laughs> ไม่แป้งไม่ให้ไม่แป้งมาฝั่งนี้
ขยับมานี่ขยับมาทางนี้เร็วๆ
ตัวเล็กมันไม่กินอ่ะ
เมียก็ยื่นให้ไงยื่นให้เลยยื่นให้เลย
ขยับไปใกล้ๆขยับไปใกล้
กินให้ยังไง
ดึงเข้าไปใกล้ยื่นเข้าไปใกล้รั้วยื่นเข้าไปใกล้รั้วเออยื่นเข้าไปใกล้รั้วแล้วก็ยื่นให้ดาวเลยยื่นให้ดาวแม่แป้งแม่แป้งให้ดาวแม่แป้งให้ดาวให้ดาวให้ดาวเออให้ดาว
ๆน้อง
เออให้ลูกกินบ้าง เอา ก็แต่อันเดียวกับพ่อ
สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะดิ
คือนี่สิโลภแท้ อันนี้คือสิโลภแท้
นู่นนู่นนู่นให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่เลยเร็ว
หายแม่แป้งคน
ขยับไปใกล้ๆสิ
ไป ไปเลย
ช้างกินแล้ว
ครับผม กลัวเหรอ?